และเขาเรียกอะไร react การ react ของตลาดในช่วงเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะพูดคุยกันกับคุณอาทิตย์จันทร์สว่างจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีค่ะ คุณอาทิตย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณจอยครับ สวัสดีครับคุณแนนครับ
เป็นอย่างที่น้องแนนว่าไหมคะคุณอาทิตย์ที่เห็นตัวเลข
ค่ะ
36% แล้วก็แบบว่า ก็เตรียมใจไว้แล้ว ก็เลยลงประมาณสัก 10 จุด
จริงๆก็ส่วนหนึ่งก็ถูกนะครับก็เป็นสิ่งที่ตลาดเนี่ยรับรู้กันอยู่แล้วนะครับ จริงๆเนี่ยตัวเลข 36% เนี่ยมันไม่ได้ต่างอะไรไปจากวันที่ 3 เมษา ถูกไหมครับ
อืม
มันคือตัวเลขเดิมมาแหละนะครับ ก็คือจุดตรงเนี้ยที่ SET Index ลงมา mark low เนี่ย อันนี้สไลด์ขึ้นแล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
นะครับ มันก็คือจุดเนี้ยนะครับ นี่คือ 36% นะครับวันนั้นที่ทางโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยถือแผ่นขึ้นมาโชว์ให้เราเห็นเนี่ย
อือฮึ
นะครับ ซึ่งไอ้ 36% เนี้ยมันควรจะต้องถูกเก็บภาษีในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 9 เป็นต้นไป
อือฮึ
นะครับ
อืม
แต่ทีเนี้ยมันยังไม่ถูกเก็บ นะฮะยังไม่ถูกเก็บนะครับ แล้วก็ถูกเลื่อนออกไปเป็นวันที่ 1 สิงหา นั่นหมายความว่าเขาให้เวลาเราอีก 20 วัน
อืม
นะอีก 20 กว่าวันตรงนี้นะครับ ถ้าวันนี้นะ ตัวเลขออกมา 36 แล้วพรุ่งนี้เก็บเลยนะ หุ้นจะลงแรง
อืมเข้าใจค่ะ
หุ้นจะลงแรงแล้วผมมองว่าลงแรงแล้วก็น่าเป็นจังหวะซื้อด้วยนะ ก็คือเจ็บแล้วจบนะครับ
อืม
แต่บังเอิญว่าวันนี้ที่ออกมาเนี่ยมันเป็น 36% ก็จริง แต่มันไม่ได้เก็บทันทีนะฮะ มันมีเวลาให้คุณได้ไปเจรจาต่อรองกันอีกนะครับ ซึ่งในมุมของนักลงทุนเองเขาก็ยังคาดหวังอยู่นะครับ มองมุมบวกแหละว่า ถ้าเขายังให้เวลาเจรจาต่อรองอีกเนี่ย มันก็ยังมีโอกาสที่ภาษีในบั้นท้ายที่สุดเนี่ย มันน่าจะต่ำกว่า 36% หรือไม่
อือฮึ
นะครับ อันนี้คือในมุมมองของนักลงทุนที่เขามองบวกนะครับ แล้วที่ดัชนีลงเนี่ยนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยเราก็ประเมินว่า แนวโลเดิมเมื่อวานนี้น่าจะเอาอยู่ นะครับ ก็คือ ลบประมาณสัก 1.4 ถึง 1.5% ไม่น่าจะเกินนี้นะ คือแบบถ้าจะลงวันนี้นะครับ เหตุผลเพราะว่า ตัว MSCI Thailand เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ของอเมริกานะ
อือฮึ
เมื่อคืนเนี่ยลงแค่เท่านี้เองฮะ อันนี้ในชั่วโมงเทรดนะ
ค่ะ
1.47%
อืม
แล้วก็ after hour เนี่ยหลังแบบปิดไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็ลบอีกนิดเดียวเองนะครับ เราก็เลยเอาอิงตัวเลขนี้นะครับ มาเป็น base case ว่าวันนี้ถ้าหุ้นจะลงนะครับ ก็น่าจะลงอยู่ในเลเวลไม่เกินนี้ นะครับ ก็คือ 1.5% กลมๆนะครับ เพราะฉะนั้นโลเดิมเมื่อวานเนี่ย 1,108 จุดนะครับ น่าจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจในการที่จะเข้าไปเก็งกำไรกันนะครับ ที่เราขอนักลงทุนนะครับ เพราะว่าตัวภาษีตรงนี้มันยังไม่จบนะครับ
อือฮึ
ถ้าวันนี้ถ้าเก็บเลยเนี่ย 36 เราบอกว่าลงแรงแล้วก็พร้อมขึ้นถูกไหมฮะ แต่บังเอิญว่า มันยังไม่จบอะดิ
<laughs>
มันยังต้องไปลุ้นต่ออีกจนถึงวันที่1ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย upside ข้างบนก็ไม่เยอะเหมือนกัน
อืม
upside ข้างบนก็ไม่เยอะเหมือนกันเพราะว่า overhang มันยังไม่จบมันยังไม่เคลียร์นะครับมันคือถ้ามันเจ็บแต่จบเนี่ยผมชอบแบบนั้นมากกว่า คือลงหนักๆไปเลยนะครับแล้วก็วัดกันว่าไม่ถึง low เดิมตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นโอกาสในการเข้ามาซื้อเข้ามาสะสมละ เราก็จะได้เอา 36% เนี่ยไปใส่ในสมการ GDP
อืม
นะครับคิดออกมาเป็นสระตะถูกต้อง แต่ตอนนี้ตัวเลขไม่ชัดเลยนะครับว่าจะเป็นอะไรยังไงนะครับเพราะฉะนั้น upside ข้างบนก็จะไปได้ไม่ไกลนะ
แปลว่าอย่างนี้ค่ะพี่ระหว่างเนี้ยกลายเป็นว่าเราจะต้องรอดูวิธีการจัดการของทีมไทยที่จะไปคุยอย่างเช่นมีข่าวออกมาว่าทางด้านของทีมเศรษฐกิจเราจะลด
upside ข้างบนก็จะไปได้ไม่ไกล
0% ในสินค้าไหนบ้างอันเนี้ยหุ้นมันจะไปตามนั้นเลยถูกไหมคะในจังหวะแบบนี้
ครับ ใช่ใช่ใช่ภาพมันจะเป็นภาพแบบนั้นนะครับคือจริงๆตอนนี้ทีมไทยแลนด์เขาส่งเข้าไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผมว่าแทนที่จะดูตัวเลขเมื่อคืนนี้ก่อนแล้วค่อยส่งจะดีกว่านะ
อืม จังหวะไม่ดีจริงๆค่ะอันนี้เห็นด้วย
เออเนาะน่าจะรออีกจังหวะอีกนิดนึงนะครับพอดีเรารีบส่งไปหน่อยนะครับมันก็เลยอาจจะเหมือนเป็นดูยอมเขามากขึ้นนะฮะ
อืม อืมอืม
ประเด็นตรงนี้มันก็ภาพผมว่า SET Index คงเป็นลักษณะแบบ sideway ครับช่วงนี้นะอยู่ในกรอบตรงนี้ครับ ยังเป็นลักษณะแบบ
ค่ะ
sideway up อยู่เพราะว่าอีกมุมหนึ่งเนี่ยคนก็ยังพยายามมองบวกว่า ดีลเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเรายอมเขามากขึ้นแล้วเนี่ยนะครับภาษีที่เราโดนเนี่ยนะครับมันจะ น้อยกว่า 36%
ค่ะ
นะฮะน้อยกว่า 36% มันก็จะทำให้ภาพของ SET Index เนี่ยนะครับเป็นลักษณะแบบ ภาพนี้ เป็นภาพแบบ sideway up นะฮะเล่นอยู่ในกรอบนี้แหละนะครับเป็น sideway แบบนี้นะครับแต่
ค่ะ
upside ข้างบนไม่เยอะนะต้องบอกนักลงทุนนิดนึงนะจนกว่าจะถึงวันที่1สิงหาเนี่ยผมว่าไม่เยอะ
อืม
upside เนี่ยนะครับอยู่แถวๆสัก 1,150 เนี่ยไม่น่าจะเกิน
อืม
อืม
พี่
ไปอีก20วันต่อจากนี้
พี่อาทิตย์ตอนเนี้ยเวียดนามอ่ะเขา20แล้วเราก็ต้องแบบเอาไหมว่าเขาเป็นเหมือนแบบฐานที่เรามองแล้วกันนะขนาดนี้แต่ว่าเมื่อกี้คุยกับมาทั้งสองท่านนะท่านนึงก็มองว่าเออเราก็อาจจะต้องจำเป็นต้องยอมทุกอุตสาหกรรมไปที่0%อีกท่านก็มองว่าเราก็ไม่ควรที่จะยอมขนาดนั้นมันก็ส่งผลในอนาคตเช่นเดียวกันมุมมองกรุงศรีว่าไงคะเราเป็นไปได้ไหมที่กับการลดทุกอุตสาหกรรมนำเข้า0%เนี่ย
ครับ โอ้โหผมไม่เห็นด้วยนะที่จะไปลด 0% ทุกสินค้านะครับอันนั้นไม่เห็นด้วยคือจริงๆทีมไทยแลนด์ที่ไปรอบนี้เนี่ยเขาไปใน
อืม
situation ที่เป็น win-win situation เนาะนะครับยอมได้เท่าที่ยอม นะอันไหน
อืม
อืม
เรายอมไม่ได้เราก็ไม่ยอม นะครับ มันเราไม่จำเป็นต้องเล่นเกมตามเขาเสมอไปอันนี้เขาเล่นเกมทั้งประเทศทั่วโลกแบบนี้ผมคิดว่าเขาไม่สามารถที่จะบังคับได้ขนาดนั้นหรอก
อืม
นะครับ ไม่เห็นด้วยนะครับที่เราจะลดภาษีแบบ 0% ทุกชนิด
อือฮึ
นะครับเราควรจะ 0% บนสินค้าที่เราเสียเปรียบน้อยที่สุด นะครับน่าจะเป็นทางออกที่ถูกต้องนะครับตามหลักการค้าครับ
ค่ะ อย่างยานยนต์กับเกษตรล่ะคะพี่มองไงยานยนต์นี่ค่อนข้างเป็นตัวหนึ่งที่คนจับตามองเหมือนกันเกษตรก็เช่นเดียวกันด้วย
จริงๆเนี่ยถ้า 0% เนี่ยพวกเรายิ้มนะ
อืม
<laughs> เราจะได้ซื้อของถูกใช่ไหมรองเท้าสินค้าแบรนด์เนมเนี่ยน่าจะถูกลง
อืม
นะครับแต่โอเคแหละในคนที่เขาเป็นเจ้า ตลาดอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วในปัจจุบันเนี่ยสมมติว่า เรายกตัวอย่างละกัน ตอนนี้ถ้าเราไปลดภาษี 0% ให้กับหมู ถูกไหมครับ สินค้าหมูเนี่ยนะอเมริกาเนี่ยมันก็จะทะลักเข้ามาที่บ้านเรามันจะทะลักไปที่เวียดนาม
อืม
มันจะเป็นปัจจัยลบกดดันนะกลุ่มอุตสาหกรรมที่เขา ทำธุรกิจพวกนี้อยู่แล้วอยากเห็นยกตัวอย่างเลยคือ CPF แหละ นะ TFG นะ
อืม
BTG พวกนี้ที่มีสัดส่วนที่เป็นสินค้าที่เกี่ยวกับหมูในสัดส่วนที่เยอะๆเนี่ยนะครับ ช่วงหลังๆเนี่ยราคาก็เริ่มลงแล้วนะครับคนก็เริ่มกังวลกับเรื่องพวกนี้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรายอม
อืม
0% จริงเนี่ยสินค้าพวกนี้แหละครับที่จะได้รับผลกระทบ
อืม
ออโต้ก็หนึ่งในนั้นด้วยออโต้ก็หนึ่งในนั้นด้วยคนไทยเนี่ย
อืม
ชอบของแบรนด์เนม
ค่ะ
นะครับชอบของ มีระดับนะชอบของมีพรีเมียมนะถ้ารถยนต์ตรงนั้นมันเข้ามา
อืม
0% จริงเนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะไปซื้อพวกนี้นะครับแต่มันจะดีกับพวกไฟแนนซ์นะทีเนี้ย มันจะดีกับพวกไฟแนนซ์พวกประกันนะ
อืม
มันก็ต้องไปแยกดูนะครับว่าสินค้าไหนที่เราจะไปยอมเขานะครับสินค้าไหนที่เราไปยอมเขาแล้วมันจะเข้ามาทุ่มตลาดเรากลุ่มนั้นเราต้องขายออกก่อน แต่มันจะไปดีกับกลุ่มไหนล่ะนะครับอย่างเช่นสมมติเราไปนำเข้า iPhone ไปนำเข้ามือถือเนี่ยดีกับ Com7 ไหมดีกับ Copperwire ไหมดีกับ SPVI ไหมนะครับเราก็ต้องไปดูอีกกลุ่มนี้ด้วย
อืม
นะครับมันมีได้มีเสียมันเป็น zero sum game นะครับก็ต้องวิเคราะห์กันไปทีละช็อตครับ
ค่ะ
ค่ะ
คุณอาทิตย์ถ้า upside มันไม่ได้เยอะอะแถวๆ 1,150 จุดเองเรารอไหมเรารอให้ถึงวันที่1สิงหาก่อนไหมให้ทุกอย่างมันเคลียร์
อุ้ย ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวไม่เราอยู่กันไม่ได้พอดี
<laughs> อีก3อาทิตย์เอง
<laughs> นะครับผมว่าไม่ถึงขั้นนั้นนะครับมันมีกลุ่มที่ยังพอลงทุนได้ครับคุณจอยคุณแนนนะครับ
อืม
ภาวะที่มันมีความไม่แน่นอนแบบนี้หรือว่าภาวะที่มันเป็นลักษณะแบบไซด์เวย์แบบนี้มันจะมีกลุ่มหนึ่งที่ พูดง่ายๆคือได้รับผลกระทบน้อยที่สุดสมมุติว่าวันนั้นเนี่ยวันที่1สิงหาคมเราก็ยังคุยกันไม่ได้นะสุดท้ายเรายังต้องโดนภาษี
ค่ะ
36% อยู่เนี่ยนะครับ GDP เรามันจะหล่นลงไปแถวๆ 1.3 ถูกไหมฮะ
อืม
ที่ทุกโบกทุกเขาเนี่ยเคาะกันไว้แล้วตั้งแต่วันที่2 เมษายนจุด
คุณอาทิตย์มองว่าถ้า 36% GDP ของเราแค่ 1.3 หรอไม่ได้ถึงขั้นติดลบถูกไหม
ติดลบเนี่ยติดลบรายไตรมาสที่เทียบกันมันจะเกิดเป็น technical recession ถูกไหมก็คือไตรมาส 3กับไตรมาสที่4ถูกไหมครับ
อืม อาจจะเกิด
แต่ว่ามันจะยังไม่ถึงติดลบแบบทั้งปี
อาจจะเกิด อ่ะอาจจะเกิด GDP ติดลบในไตรมาส
อืม
3 ไตรมาส 4 ซึ่งถ้า 2 ไตรมาสติดกันเป็น technical recession แต่ทั้งปียังเป็นบวก
ใช่ ใช่
อืม
ตรงเนี้ยคือ 1.3 ที่ทุกคนคิดแล้วนะเมื่อวันที่2เมษายนวันที่3เมษายนเนี่ย อันนี้คือ 36% นะทุกคนปรับ GDP ลงมาเหลือ 1.3 หมดในวันนั้น
ค่ะ
นะครับแต่ปีหน้าเนี่ยอาจจะต่ำกว่านี้
อืม
ถูกไหมเพราะว่าอันนี้เราได้บุญเก่าครึ่งปีแรกมา
อืม
อืม
ครึ่งปีแรกเรามี 3.1 ไตรมาส2เนี่ยอาจจะ 2.8 ไกลๆถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเฉลี่ยแล้วมันประมาณสัก 2.7 2.8 นั้นครึ่งปีหลังมันต้องติดลบเยอะมากๆมันถึงจะฉุดให้แบบทั้งปีมันติดลบอะนะครับแต่เราไม่ได้มองเวอร์ขนาดนั้นนะครับเราก็มองว่าปีเนี้ย 1.3 เนี่ยนะครับอยู่ 1.3% ถึง 1.7% เนี่ยผมว่าเอาอยู่สำหรับปีนี้นะแต่ปีหน้านี้น่าคิด
อืม
อืม
ปีหน้านี้น่าคิดถ้า 36% มันเกิดขึ้นในครึ่งปีหลังจริง upside ปีหน้าเนี่ยยิ่งไปไม่ไกลเลยเพราะถ้าเราเข้าครึ่งปีหลังปุ๊บมันจะเริ่มมีคนทำ forecast ปีหน้าละ
อืม
แล้วก็จะให้เป้าปีหน้าที่ต่ำลงละ
อืม
อันนี้น่าคิดนะครับน่าคิดในช่วงครึ่งปีหลัง นะครับแต่ช่วงนี้โอเคเล่นได้ไหมเล่นได้ก็คือพวกที่ได้รับผลกระทบน้อยนี่แหละพวกที่ได้รับผลกระทบจำกัดนี่แหละคือพวกที่อยู่ในประเทศ
ค่ะ
สื่อสาร
อืม
น่าสนใจฮะ Advance True นะครับผลประมูลอะไรก็เพิ่งออกมาด้วยนะครับตัวนี้น่าสนใจนะครับในการเข้าไปเก็งกำไรนะครับทั้ง2ตัวเลยนะทั้ง
อืม
Advance แล้วก็ True เนี่ยนะครับมีปันผลถ้าใครชอบแบบหุ้นปันผลเนี่ยผมว่า Advance ได้นะ
ค่ะ
Advance ได้นะครับจ่ายปันผลเนี่ยเราประมาณการครึ่งปีแรกเนี่ย6บาท56สตางค์ ให้ Dividend Yield ก็มีอย่างน้อยๆ 2% นะครับ 2% ครับ
อืม แต่มีตัวหนึ่งแนนแอบดูอะเดลต้าคิดว่าเปิดมาจะแย่กว่านี้ซะอีกเปิดมาสรุปว่าลงไปประมาณสัก3
ครับ
บาท มองยังไงคะเดลต้ามีผลกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนพี่
คือจริงๆเนี่ยถ้าในมุมของเดลต้าเนี่ยมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ได้รับผลกระทบในเชิงจิตวิทยาก็คือเรื่องแบนชิปถูกไหมฮะ
เนี่ยอืม
อืม
ผมว่าเขาโดน2เด้งนะ
อือหือ
ตัวนี้ยังไม่น่าสนใจ นะครับถึงแม้จะไม่มีเรื่อง tax deal ภาษีภาษีเนี่ยนะครับในมุมผมก็มองว่าหุ้นตัวนี้แพง
แบรนด์ชิป AI ไทยใช่ไหมพี่
นี่
<laughs> ใช่
แต่ว่าถ้าโดนสองเด้งจริงๆแล้วเขายืนขนาดนี้ได้นี่ต้องแบบว่า
เออเออแอบแปลกใจ
แข็งแกร่งขนาดไหนอะคุณอาทิตย์
corner เขาแข็ง
เออ
พูดง่ายๆพูดตรงๆ corner เขาแข็ง
อืม
นะครับแต่ในเชิงพื้นฐานเนี่ยถามว่าน่าซื้อไหมเนี่ยในมุมผมถ้าจะซื้อตัวนี้ก็คือแบบกัดฟันแบบหนักเลยอ่ะเพราะว่า PE 50 เท่า 60 เท่าอ่ะ
เลือดไหลเลยอ่ะ
นะ PE มันสูงไงนะครับในตลาดโลกไม่มีอยู่ตัวเดียวบ้างที่
อื ม
PE อยู่ในเลเวลเนี้ย
อืม
นะครับ
อืม
ขนาด tech ใหญ่ๆในอเมริกายัง PE ไม่ได้สูงขนาดนี้เลยนะแล้วเขายัง growth ได้นะแต่เดลต้าเนี่ยผมคิดว่าแค่ประคองตัว Q on Q อะแต่ละไตรมาสอะไม่ได้ดีมากอะ โอกาสที่จะทะลุ
อืม
7-8 พันขึ้นไปเนี่ยมันถึงจะทำให้หุ้นตัวนี้ยกฐานจากตัวนี้ขึ้นไปเล่นกรอบใหม่นะ
ค่ะ
เนี่ย
อ่ะอันนี้เป็นตัว AI เดี๋ยวก่อนที่จะไปคุยเรื่องของ AI ถามเพิ่มนิดนึง คุณอาทิตย์เมื่อวาน WHA อมตะ
ครับ
ลงเยอะเลยแต่วันนี้ดูเหมือนมีแรงสู้
ก็
อืม
เขาโดนตรงๆอ่ะเนาะนะฮะโดนตรงๆแต่สังเกตดูว่าเขาก็ไม่ได้ไปทำโลเหมือนกับ2เมษายนนะ
อืม ค่ะ
ถูกไหมฮะแสดงว่าก็ยังมีพอมีความหวังอยู่ในเรื่องของธีม
อืม
reopening trade หรือว่าอาจจะโดนต่ำกว่า 36% มันก็เลยแอบมีแรงสู้ขึ้นมานะครับมีแรงสู้ขึ้นมานะครับแต่ตัวเนี้ยเหมือนกันอ่ะผมว่า
อืม
upside คงไม่ได้ไปไกลเยอะ นะครับเพราะก่อนหน้านี้เล่นขึ้นมาดีมากเพราะว่าทุกคนมองว่าเฮ้ยจะต้องต่ำกว่าเวียดนามถูกไหมฮะ
อืม
เวียดนามเนี่ยได้ไป20ทุกคนก็มองไทยน่าจะมี16 17 18
อืม
ใช่
ก็มาเล่น reopening trade เนี่ยเล่นอมตะกับเล่นวาเนี่ยขึ้นมากันตรงนี้
อืม
นะครับแต่ทีเนี้ยพอตัวเลขที่มันออกมามันกลายเป็น
อืม
double ไงแทนที่เราจะได้18มันกลายเป็น36นะครับไอ้ความหวังที่เล่นกันขึ้นมาก็พังทลายก็โดนลงมาครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
low ของเขาตรงจุดเนี้ย น่าจะเป็นแนวรับละ
อืม
อืม
สำหรับ WHA กับอมตะครับ
ค่ะ แต่เอาเข้าจริงก็คือ ทั้ง WHA ทั้งอมตะทั้งเดลต้าแล้วก็ยังจะมีอีกหลายตัวอยู่สองเด้งเหมือนกัน โดนเรื่องของภาษีแล้วก็โดนเรื่องของ AI ด้วย
ใช่ใช่ใช่นะครับ กลุ่มที่
คือ
ยังไม่น่าสนใจในช่วงนี้นะครับกลุ่มที่จะต้องรอไปก่อนก็คือกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากแถบควอโดยตรงนี่แหละก็จะมีนิคมนะครับมี
ค่ะ
ส่งออกนะครับสองกลุ่มหลักๆละกันนะครับที่เราอาจจะต้อง
อืม
aware ไว้ก่อนในช่วงนี้ครับ
อืมฮึแล้วเรื่องแบรนด์ AI นี่อธิบายเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมคะอันนี้คือฟันธงแล้วเหรอคะ
จริงเออใช่จริงๆยังเหมือน
มันฟันธงแล้วเหรอพี่
เขาเป็นแค่กระแสข่าวนะ
จะแบบ อืม
ยังไม่ได้มีตัวบทกฎหมายออกมาอย่างเป็นทางการยังไม่ได้มีการลงนามของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับอันนี้เป็นแค่กระแสข่าวครับ
อืม อ๋อโอเค
แค่กระแสข่าวนะ แค่กระแสข่าวยังแบบว่าลงก่อนล่วงหน้าเลย
อืม
เป็นแผนที่เขากำลังคิดว่าจะทำง่ายๆดีกว่า
อือหือ
เขามีแนวคิดว่าจะทำเพราะเขารู้ว่า ไอ้ที่มันส่งมาส่วนหนึ่งเนี่ยมัน shipment ไปต่อที่จีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็เลยคิดว่า
อืม
เขาน่าจะ คุมตรงนี้เอาไว้ก่อนไหมก่อนที่มันจะไปมากกว่านี้อะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
คุณอาทิตย์ถ้าอันนี้มันแค่กระแสข่าวมันยังไม่เป็นจริง ถ้ามันเป็นจริง ถ้ามันเป็นจริง
อืม
มันจะกระทบกับเราแค่ไหน
ครับ ถ้ามันเป็นจริงเนี่ยถามว่า GDP บ้านเราตอนนี้ถูกขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์อะไรบ้างล่ะ
ส่งออก
มันแทบจะไม่มีอะไรตัวเครื่องจักรตัวไหนมันหมุน
เออไม่กำลังคิดอยู่ว่า
หายไปหมด
แล้วไง
เอ๊ะส่งออกไม่ใช่ท่องเที่ยวไม่ใช่บริโภคภายในไม่ใช่
ไปหมดแล้ว
ลงทุนภาครัฐ
เออ
ก็ยังไม่ใช่เอ้าสี่เครื่อง
คือ เรากำลัง จะหนีจาก lost decade ถูกไหมฮะ
อืม
ไอ้ GDP 3-4% เนี่ยเราติดอยู่ตรงนี้มาเป็น10ปีแล้วเราติดปัญหาในเรื่องของโครงสร้าง นะครับในเรื่องของหนี้ครัวเรือนที่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะชิฟตัวเองจากตรงนี้ไปเนี่ยคือเราจะต้องไปในเรื่องของเทคโนโลยี
อื
นี่คือสิ่งที่รัฐบาลเขากำลังจะหมายมั่นปั้นมือเรากำลังจะไป
ม
tech ไป Data Center ไป AI นะครับทีนี้เนี่ยฝันของเราเนี่ยจินตนาการไปแล้วว่ามันจะไปอย่างนั้น นะครับแต่ดันโดนอเมริกาเบรกเอาไว้ว่าใจเย็นๆอยู่นะฮะอย่าเพิ่งคิดใหญ่ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความฝันของเราที่มันจะเป็นศูนย์กลาง
อืม
เบรก เก่งมาก
Data Center ในอนาคตศูนย์กลาง AI ศูนย์กลางเทคโนโลยีของภูมิภาคเนี่ย
อืม
มันก็อาจจะมีขีดจำกัดของมันอยู่หรือเปล่าถ้าเราไม่ได้ชิปที่มันมีคุณภาพสูงๆหรือว่า
ค่ะ
High Technology เข้ามาช่วย
อืม
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้
ค่ะ
FDI ที่เขาจะมาเต็มแบบ Hyper Scale แบบในอนาคตเนี่ย มันอาจจะคิดหนักไหมเพราะฉะนั้นเราก็คงต้องไปดูข้อจำกัดของทางอเมริกาว่าจำกัดมากน้อยขนาดไหน
อืม
เพราะว่า Hyper Scale ของเขาก็จะมาพวกอเมซอนอะไรพวกนี้มันจะมากันหมดถูกไหมฮะ
อืม
ถ้าจำกัดเยอะเขาอาจจะไม่มาหรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็จะทำให้ Growth Engine ที่เราคาดหวังกันในอนาคตเนี่ยนะครับ New S Curve ใหม่ New Engine ใหม่เนี่ย มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้น เราก็คงต้องจมปักอยู่กับ GDP 3-4% อย่างนี้ไป สักระยะหนึ่งนะครับ
อืม โอเคค่ะ
เดี๋ยวเรามีเวลาอัปเดตกัน3สัปดาห์
<laughs> หวังว่าจะเป็นข่าวที่มันดีขึ้นเรื่อยๆนะคะพี่อาทิตย์วันนี้ขอบคุณมากๆเลย
ผมว่าน่าจะดีนะครับน่าตัวเลขไม่น่าจะเกิน
นะ
36 แล้วแหละนะครับน่าจะต่ำกว่านี้แหละ
โอ้โหถ้าเกินนี้ก็ไม่ไหวนะพี่
<laughs> มันต้องต่ำอ่ะมันต้องต่ำแต่ว่ามันจะต่ำสู้เวียดนามได้หรือเปล่าอันนี้มันต้องไปถกเถียงกันอีกทีนึงนะครับ
อืม
อืม
ค่ะเดี๋ยวเราติดตามค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ